เข้าท่าคำว่าเข้าท่าก็เป็นคำที่นิยมในบางพื้นที่ที่มีการเดินทางทางน้ำเมื่อเดินทางทางน้ำก็จะมีท่าให้เรือเข้าเรือก็มีหลายชนิดหลายประเภทคือทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งหมดก็ต้องเข้าท่าในพื้นที่ที่มีการเดินทางทางน้ำคำว่าเข้าท่าก็เลยมาเป็นคำที่ใช้ในการเปรียบเทียบอุปมาเรือที่เดินทางน้ำนี่ก็ต้องมีปกติที่เข้าท่าถ้าไม่เข้าท่าก็คือจมไปละหรือหาท่าเข้าไม่เจอเนี่ยก็จะไปไหนต่อไหนไม่มีจุดหมายปลายทางดังนั้นเรือทุกลำเนี่ยก็เปรียบเหมือนชีวิตผู้คนทั้งหลายเนี่ยก็ล้วนเป็นนักเดินทางเวลาเดินทางเนี่ยก็ต้องมีเป้าหมายเป้าหมายที่ถูกวางไว้นี่ก็คือท่าบางคนก็กำหนดท่าเล็กๆของตนบางคนก็กำหนดท่าใหญ่ก็คือเรือเล็กเรือใหญ่นั่นแหละความเหมาะสมความสมควรของนักเดินทางที่จะเข้าท่านั้นถ้าเป็นเรื่องของชีวิตที่นำมาเป็นอุปมานั้นก็คือชีวิตต้องมีสิ่งที่เป็นเครื่อง นำพาชีวิตไปและสำเร็จไปตามลำดับตามเป้าหมายที่ตนวางไว้โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเรื่องศีลธรรมศีลธรรมเป็นของชีวิตอยู่แล้วนะชีวิตแต่ละชีวิตมีศีลธรรมถ้าผู้ใดไม่มีศีลธรรมก็ถือว่าไม่เข้าท่าแต่ว่ามีศีลธรรมเนี่ยก็มีอยู่ละแต่มีเกินฐานะของตนคือท่าที่ตนจะเข้าเนี่ยไม่เข้าจะไปเข้าท่าที่ไม่ใช่ท่าที่ตนจะเข้าท่าที่เข้าเขาก็มีไปตามลำดับเมื่อถึงท่าที่จะเข้าก็ไม่เข้าแต่จะไปเข้าท่าที่ตนไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ด้วยความไม่เหมาะสมหลายประการด้วยกันก็จะกลายเป็นคนที่ไม่เข้าท่าอย่างคนที่ถือศีลห้าเนี่ยก็คือคฤหัสถ์ทั่วไปเนี่ยบางครั้งเขาไปถือศีลอุโบสถคือถือศีลแปดแต่เมื่อเขามีความรู้สึกว่าอยากจะบริสุทธิ์ผุดพองคือไม่ให้มีกิเลสอาสวะเหลืออยู่เลยด้วยความคิดอย่างนั้นนะเขาก็พยายามทำในสิ่งที่ไม่ใช่ศีลธรรมในระดับของตนเอาง่ายๆก็คือเป็นคฤหัสถ์แต่ไปถือศีลของบรรพชิตอย่างนี้ซึ่งไม่ใช่ฐานะที่ตนและไม่ใช่ศีลที่ตนจะต้องถือปฏิบัติเมื่อไปปฏิบัติก็จะได้ความยากลำบากเพราะฐานที่ตนควรจะมีคือศีลในระดับของตนนั้นยังไม่มีศีลห้าก็ยังไม่ได้ยังไม่มีดังนั้นศีลห้าเนี่ยถ้าจะเปรียบเป็นท่าก็คือเป็นท่าของคฤหัสถ์การที่รักษาศีลห้าไว้ได้อย่างดีก็จะทำให้เป็นผู้ที่เข้าท่าเมื่อเข้าท่าแล้วอยากจะเข้าท่าที่มีความละเอียดประณีตยิ่งขึ้นไปก็เดินทางต่อไปเพื่อที่จะเข้าท่าที่ละเอียดประณีตยิ่งขึ้นก็สามารถที่จะเดินทางต่อไปจนเข้าท่าใหม่ คือท่าที่ละเอียดประณีตอันนั้นโดยใช้ฐานที่ตนได้เคยเข้าท่ามาแล้วในระดับฐานะของตนจนถึงที่สุดแล้วอยากจะเข้าท่าที่บริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆก็ต้องถือศีลธรรมแบบบรรพชิตจึงจะถึงท่าที่เรียกว่านิพพานได้แล้วหากจะถามว่าคฤหัสถ์ทำนิพพานได้ไหมในบางคนเนี่ยเป็นคฤหัสถ์เขาต้องการนิพพานแต่ไม่ทำพื้นฐานคือปฏิบัติธรรมให้มันสมควรแก่ธรรมความหวังที่จะเข้าท่าคือนิพพานนั้นก็คงจะต้องล้มเหลวไปดังนั้นแล้วเมื่อเราเป็นนักเดินทางซึ่งเปรียบเหมือนเรือก็ควรที่จะเดินทางไปตามลำดับคือเข้าท่าไปตามลำดับในที่สุดเราก็จะถึงท่าที่สะอาดหมดจดเป็นที่สุดก็จะเป็นที่ที่หมดจดบริสุทธิ์ซึ่งเป็นท่าที่สูงสุดในบางที่ท่านก็ใช้คำว่าถึงฝั่งแต่ในที่นี้ใช้คำว่าท่าดังนั้นถ้าเราอยากเป็นคนเข้าท่าก็จงเป็นคนมีศีลธรรมและศีลธรรมก็ต้องมีไปตามลำดับและมีความละเอียดไปตามลำดับให้สมแก่ฐานะของตนเมื่อถึงที่ก็จะเป็นผู้ที่เข้าท่าได้อย่างแท้จริงดังที่ได้บรรยายมาด้วยประการฉนี้